ภาพเคยเปรียบเทียบไว้ว่าคาบกรรมหมายความว่าเราซื้อน้ำปลาล้ามาหนึ่งขวดแล้วก็ใช้น้ำปลาล้าน่ะตาส้มตําจนหมดแล้วแล้วขวดน้ำปาล้ามันก็ยังมีกลิ่นของปลาล้าอยู่เราก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ในขวดน้ำปาล้าเวลาเรากินน้ำใหม่เนี่ยน้ำบริสุทธิ์นะน้ำบริสุทธิ์เลยเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่แล้วเราก็เอาน้ำเปล่าอย่างดีเลย ที่เขาขายเนี่ยลิตรละกี่บาทไม่รู้แพงๆเอามาใส่ในขวดน้ําปลาร้าถามว่าน้ําเปล่าที่ใส่ในขวดน้ําปลาร้าซึ่งมีกลิ่นของปลาร้าอยู่น้ํานั้นคือปลาร้าไหมไม่ใช่แต่ตอนที่เรากาลังดื่มน้ําบริสุทธิ์อยู่เนี่ยมันมีกลิ่นของน้ําปลาร้าอยู่คนบางคนรักษาจิตไว้ไม่ได้ก็เลยโมโห่ะโมโหก็เอาขวดน้ําปลาร้าเนี่ยคืีย่างคนอื่นบ้างคือมันทําให้เราคือกรรมมันจบไปแล้วก็คือมันหมดไปแล้ว การจะทำให้คาบกรรมมันหมดลงคือคุณจะต้องเพียรลดละกรรมบ่อยๆเพียรลดละกรรมเพื่อให้จิตมันละเอียดจิตมันดีจิตมันสูงมันจึงจะทำให้คาบกรรมมันหมดลงโยมการลดละกรรมเพื่อให้ขัดเอากินปลาล้าในขวดนั้นออกอะบางครั้งนะมันล้างครั้งเดียวมันไม่ใช่ออกนะแต่ปลาล้าไม่ไม่ไ่ส่งผลแล้วคนบางคนมารักษาจิตไม่ได้ไง ตอนมาตอนมาขอขมากรรมเนี่ยโอกรรมมันหมดลงแล้วแต่อย่าลืมนะเมื่อใดก็ตามที่กายกรรมวจีกรรมมะโนกรรมมันเกิดกรรมครบสามกรรมนั้นมีทั้งกรรมและคาบกรรมทันทีถ้ากายกรรมสามวจจีกรรมสี่มโนกรรมสามขึ้นมาเนี่ยขาบกรรมเกิดแล้วต้องยอมรับนะแต่เมื่อขาบกรรมอะตอนเห็นไหมสภาวะธรรมมันเกิดอะ พระอาจารย์ขอขามากรรมจบแล้วนะจบละผ่านสักเจ็ดวันแปดวันคาบกรรมมันยังมีไงซึ่งตัวกรรมมันจบแล้วนะเออแล้วก็มันทะเลาะกับเรื่องเดิมอะเราบอกว่าพระอาจารย์อันนี้แปลว่ากรรมยังไม่จบใช่ไหมไม่ใช่อ้ที่ไม่จบอะอารมณ์โยมไม่จบไอ้คาบกรรมเนี่ยพามากลายเป็นกรรมใหม่ซะงั้นเลยน่ากลัวอีกอาภา ก็ต้องบอกว่าต้องรักษาให้ได้คืออารมณ์เพราะอารมณ์เป็นครูสอนเราได้ดีที่สุดนั้นอย่าให้อารมณ์ความน้อยเนื้อต่าใจมาเลยถ้าอารมณ์ความน้อยเนื้อต่าใจเกิดนะโยมไอตัวคาบกรรมกลายเป็นกรรมใหม่ทันทีไม่จบภพบจบชาติจะเข้าสู่วงล้อรกรรมใหม่ได้ครึ่งทางแล้วเอาไปเอามามาดึงก็สู่วงล้อรกรรมเก่าอีกอันนี้ระวังคาบกรรมม,มันไม่ส่งผลนะ มันลำคาญใจแต่ถ้ามันทะลุความแต่ถ้ามันรู้คำว,ว่าความลำคาญใจแล้วเนี่ยมันเกินคำว่าลำคาญใจมันจะกลายเป็นอะไรกรรมใหม่ทันทีระวังคาบกรรมขัดให้ได้โตละกรรมทำได้ทุกที่เลยอะไรก็ตามทีม่มันเป็นการฝึกสร้างความเพียร อะไรก็ตามที่เป็นการทำให้จิตของเราสงบลงได้เป็นการทำให้เกิดจิตที่มีสติสมาธิเรียกว่าเป็นการลดละกรรมทั้งสิน้นเราขัดห้องน้ำเนี่ยจิตเราดำเนินอยู่เรียกว่าลดละกรรมหมดจิตมันจะละเอียดขึ้นรักษาอารมณ์ได้มาก,กยิ่งขึ้นมันคือการลดละกรรมหมดทำได้ทุกที่อยู่บ้านก็ได้ได้หมดเลยลดละกรรมได้หมดเลยใช่เวลาเราลดละกรรมแล้วเช่นว่าเราล้รารงห้องน้าเราทาครัวเนี่ย คนอื่นมาใช้เราเห็นเขามีความสุขเนี่ยเราก็คือการลดละกรรมอย่างหนึ่งแล้วนะ